ซึ่งนายกรัฐมนตรีอิชิบะนะคะเขาพูดเลยว่าการที่ไปเจรจาแล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องยอมรับข้อต่อรองทุกๆอย่างจากสหรัฐอเมริกา เราจะไม่สามารถรักษาผลประโยชน์อะไรเอาไว้ให้กับประชาชนในประเทศเราได้เลย อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่า เขาผลิตข้าวเขาอยากจะส่งออกข้าวมากขึ้น แล้วอยากจะให้ญี่ปุ่นเนี่ยซื้อข้าวจากสหรัฐอเมริกามากขึ้น แต่นายกรัฐมนตรีอิชิบะเขาบอกเลยนะคะว่าคือเกษตรกรชาวญี่ปุ่นนะก็คือผลิตข้าวอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ต้องการข้าวเพิ่มจากสหรัฐอเมริกาด้วย ที่สำคัญคือเราจะต้องปกป้องเกษตรกรชาวญี่ปุ่น ให้เขายังสามารถทำมาหากินได้ในแผ่นดินนี้ ซึ่งอเมริกาเขาก็มีข้อเสนออีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือว่าอเมริกาผลิตรถยนต์แล้วอยากจะให้ประเทศญี่ปุ่นนะถ้างั้นนำเข้ารถยนต์จากสหรัฐอเมริกาเพิ่มได้ไหม ซึ่งข้อนี้ญี่ปุ่นอลุ่มอล่วยนะคะ บอกว่า นำเข้ารถจากสหรัฐอเมริกาเพิ่มมาได้อยู่แล้ว แต่อเมริกาก็จะต้องส่งออกรถจากอเมริกามาญี่ปุ่นนะ แล้วทำให้มันผ่านมาตรฐานการตรวจสอบความปลอดภัยอันเข้มงวดของญี่ปุ่นให้ได้ด้วย เพราะญี่ปุ่นก็จำเป็นที่จะต้องปกป้องความปลอดภัยของผู้บริโภคชาวญี่ปุ่น